อืม
ถือมาจากงวดแล้วก็แม่
สาม
สามงวดติด
สามงวด สามงวดติด
โอ้
ถ้ามันถือเครือนี่ก็เป็นชี
ถ้าเธอนี่เป็นสี่
เป็นชีเลย
แสดงว่าแต่แอดมินว่าท่านได้มาหลังจากที่มางวดนั่นนั่น สามงวดติดนี่เข้าสู่งวด
เขาชื่องวด
เลขหยังเล
ได้ชื่อนวด
ขหยังเลขฝันบ่
มันหา เลขฝัน
ผู้ใดมาหา
โอ้ยก็ อันเพิ่นนี่แหละเขามา
ภูมิหน้าเฮาผีหน้าเฮานี่บ่
เออ เออเพิ่นมามีเถื่อเพิ่นก็มาบอกมีเถื่อเพิ่นยามเพิ่นช่างเพิ่นก็มาบอก มันโดนเพิ่นจังมาเทื่อหนึง
โอ้ยเอาเด้อ
ก็สามงวดนี่แหละสามงวดเลยแหละ
สามงวดแล้ว
เอองวดสี่ก็อันนี้แหละจักสี่อันจังไดล่ะ
งวดนี้คืองวดที่สี่
มันเคยอืม
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ เดินทางมา ที่ บ้านสวนนะคะของ คุณแม่ตั้นนะคะ นัดกับคุณแม่ไว้นะคะว่าจะมาหาคุณแม่ตอนเย็นๆวันนี้นะคะ มีใครอยู่หรือเปล่าเนาะ ถอยกลับรถไว้สักก่อน เดี๋ยวจะโทรหาคุณแม่ก่อนเด้อ
อ่า
สวัสดีคุณยายตั้นนะคะ จะได้แม่ สบายดีบ่
สบายดี
เออ เป็นจังไหนมาจะแก้ให้
สบายดี
เป็นจังไหนบอกสู่ FC ฟังแน่ ถือเลขบ่
โอ้ ถืออยู่ที่ผ่านมานะ
บ่ ถือจังไดล่ะบัดนี้
36ก็ถือ
อาจจะถือ36บ่แม่
โอ้ยแล่นหาชื่อว่าสันมันบ่โอ้หาอันชื่อลอตเตอรี่ว่าสันมันบ่ได้
ฮะ แล่นหาซื้อว่าสัน
เออ บ่ได้
ฮะ
บ่ได้บัดนี้ก็เลย ได้ใบหนึ่งบ่ว่านะ
อ๋อ
มันเหลือใบหนึ่งเขาว่า
ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
เลยใบเดียว
มันบ่แม่นรางวัลที่หนึ่งมันก็บ่ได้เนาะ
บ่
ค่ะ
ได้
แต่ว่าหากได้ซื้อไว้อยู่
ได้ชื่อไว้อยู่
36นี่นะ
36กับอันหยังก็อิหยังก็มันออก
32 63กับ32
จะ เออกับ32น่ะไหมมันทั้งข้างล่างข้างบนเลย
ค่ะ คือได้เลขดีแท้แม่
ได้อยู่ดิมันหัก ถ้าคนนั้นถ้าว่าให้คนฟังนี่บ่รู้จักเป็นหยังมันจังบ่ถือ
มันเคลื่อนเนาะเฮามาทายผัดเคลื่อนติ
เนาะ มันคือเคลื่อนมันเป็นหยังวะ
มันเป็นจังใด
ป้า ยังคิดอยู่ดิ
ขอเจ้าที่แหน่แม่
หากบ่ได้ขอเพิ่นจักเทื่อพระแต่อันว่าอันบ่ไปว่าเพิ่น
ฮะ แม่บ่ได้ไปขอบเพิ่นอยู่พุ่นบ่
บ่ได้ไปขอบเลย
บ่
อืมอันมานี่ก็บ่แม่นเพิ่นอีก
ฮะ บ่แม่นเฮาบ่ไปอันไหว้เพิ่นจักเทื่อไปหาเพิ่นบ่เพิ่นละบ่ให้
เป็นเสียงหมู บ่ได้ บ่ได้ไป
ไปบ่มื้อนี้
ไปอันไปไหว้เพิ่นบ่
ไปบ่ ไปเว้าไปขอเพิ่นแล้ว
ไปอยู่บ่เฮ้ย
เอ้าเจ้าได้แล้วบ่ซั่น
ได้มันของได้แหละ
แม่ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
งวดที่แล้วนี่คือเลขหยังแม่
อันงวดที่แล้วนี่36กับอันนี้แหละ
จ้ะ
23 32คนนั้นนี่แหละ
ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่แม่
ได้อยู่ หากได้บ่หลายหลายบาทนี่แหละ ได้บ่หลายอะนั่น ได้แค่ใบเดียว
ค่ะ
นั่นแหละ ของหาชื่อใช้บ่ได้เนาะ ชมเด็ดนี่ก็หามันไปอยู่
ค่ะ มันเลขดัง
มัน มันเลขมันเป็นเลขดังอะนี่มันเลยบ่ได้
แต่ว่า32นี่บ่น่าจะดังเด้
เออ32นี่บ่น่าจะดังแต่หากว่า บ่ได้ไปซื้อมันบ่มีรถไปน่ะนี่
โอ้ เวลาสิซื้อผัดไปบ่ได้
ไปบ่ได้บัดนี้อยากซื้อมันพัดจ้อแล้วมือมันเลยจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบ่ได้
ค่ะ
เอ๊ะ
เนาะ
อย่าให้ถือกนำขนาดอันหมอน FC น่ะ
คุเทื่อ ได้ยินบ่ คุเทื่อเลขคือเขาดีแท้
ฮะ
พอมาอ่อนแอปุ๊บหลุดปั๊บอีกแล้วแม่
เออ
เลขเฮาแม่บัดเฮาหยุดปั๊บผัดเลขผัดเขาเจ้าผัดว่าเข้าเมื่อกี้หนูหยุดไปงวด
ก็เขามาแต่กี้เลยนี่เขามาเรื่อยๆเลย
เอาหนูหยุด ที่หนูหยุดไปนั่น
นั่นแหละ
มีแต่ FC โทรมาเอาบ่ค่ะ
หยุดไป เห็นอยู่อันแบบว่าเบิ่งคิดอยู่
ค่ะ
ว่าอันไปอันหยังก็อุดรหรือร้อยเอ็ดอะนะ
ไปอุดร แม่น
นั่นล่ะเบิ่งอยู่
ค่ะ
เออจังดอก
คือบ่เฮ็ดกิ้งก้างโซเบอร์ไปเล่นนำหนูแหน่
เออ <laughs>
บ่ได้ก็สิโทรบอก FC ดอก
เออ อันได้กูสิอันโทรไปหาเพิ่นอยู่บ่เขามือโตนั่นน่ะดิ
เอาคันได้เพิ่นได้มื้อเลขออกบ่
โตมือมันเลย มือได้มือเลขมันออกนะแม่
โอ้
เพิ่นมาซ้ำอีกจังซี่นะก็เลยบอกหมู่บัดนี้ก็เลยถูก่
แม ต้องเอาเบอร์โทรให้ FC โทรหาเอาสั่น เบอร์โทรเนาะให้
แน่
FC
ปวดยังแต่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ อ
จ้าแม่ แสดงว่างวดที่แล้วนี่แม่ก็เป็นเลขฝันบ่
เลขฝัน เลขฝันมาตลอด
ค่ะ
แต่ มันถือบ่ถือมือเถื่อก็ไปถือเลขของหมู่ที่หักบ่ได้เป็นเถื่อถือมา ไปถือของหมู่ที่อันแบบว่า มีเถื่อกับของชุมผู้เฒ่าสามสองสามคนนั่นล่ะ
ค่ะเพิ่นเอาให้มาบ่
เออ วันนี้เพิ่นก็ฝันอีหยังวะ
เอางวดที่แล้วอันซุมหมู่อยู่หันเพิ่นฝันบ่เพิ่นได้เลขฝันบ่
เออเพิ่นฝันอยู่อันชุมผู้เฒ่าเพิ่นฝัน
เพิ่นฝันว่าจะไดแม่
ว่าอิหยังปิงจับปากเพิ่นว่า
ฮะ
งวดนี้ปิงจับปากเพิ่นว่า
งวดนี้ได้มาแล้ว ว่าจะได้เกาะ
ปิงจับปาก
ปิงจับปาก แปลว่าจะได้บัดนี้
แล้วก็ แล้วก็ดึงออก ดึงปิงออก
ดึงปิงออกจากปาก
บัดนี้มันเลยมาจับมือนิ้วชี้นี่แหละ
ค่ะ
จับมือลูซี่ ลุกเอาออกว่าซั่นเราอะ เราก็ตกใจบาดนี้มันตกใจมันบ่ออกมันตัวใหญ่เด้
ค่ะ
แล้วก็หูเมื่อว่า
จับปากนี่ดึงออกแล้ว
เออ
ดึงออกแล้วมาจับมืออีก
อันนี้มันอยู่ในมืออีก
มาจับมือนิ้วชี้อีก
<laughs> จับมืออีกบาดนี้
ผู้ที่เคยถึกหักกรนะบ่เพิ่นผู้ฝันแม่นหักกรบ่
บ่แม่น ผู้เฒ่านี่ผู้เฒ่าอันสองสามคนอันที่นั่นเออนั่นแหละผู้เฒ่าๆนั่น
เห็นอยู่ที่นางที่อยู่น่ะ บ่
เพิ่นฝันนะ เพิ่นเลยมาว่าให้ฟัง
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นเลยว่ามื้อว่าสิตีจังไดเพิ่นถามน่ะ
ค่ะ
ห่วย อันจับปิงออกจับไปสิกะเจ็ดแหละฉัน
จับนี่เป็น7
เจ็ด มันนี่ก็อันมือนี่ก็หาฉันบอกปิ้งก็แปดฉันบอก
ค่ะ จับ7มือนี่5ปิงนี่8
เออ <laughs> เดี๋ยวนั่นแหละตีเพิ่น
อันนี้ผู้ใดตี
ก็แม่แหละตี
แม่ตั้นเป็นผู้ตี
เป็นผู้ตี
ค่ะ
ของคนมาถามเนาะก็บอกเพิ่นตัว
เพิ่นมาถามความฝันว่าสิแปลเป็นตัวใด
อันจักสิถือบ่ถือเด้อขอยก็ตีไปตามที่ว่าอันนั้นน่ะแหม
ค่ะ
เว้านำลาวนะ
อืม
เออลาวว่าอันของเดียวตีให้ลาวว่า
ค่ะ ค่ะ
เราสิไปซื้อ
เพิ่นสิไปซื้อว่าติ
ซื้อนำเพิ่นว่า เออเดี๋ยวสิซื้อนำอยู่ดอกจักอัน10จัก20อยู่ดอกซั่นดอก
สรุปแล้ว หมู่คุณแม่นี่ฝันว่าปิงจับปากดึงออกมาปุ๊บมันมาจับนิ้วชี้
เออ
ก็เลยแม่ตันก็เลยตีเป็นเลขให้เพิ่น
เออนั่นสั่นแหละ
ตี3ตัวเลยบ่แม่
ตีสามตัวเลย
ตัวใดก็แม่
อัน ตัวอะไรวะ ปิงกะโอ้อันจับกะเจ็ดเนาะ7 7 5 8 758ตัว
ตี3ตัวเป็น758แม่นบ่ พี่น้อง
บัดนี้อันของแม่นั่นเลขแม่นั่น21
ของแม่นี่
ของแม่นะ
ได้มาแล้ว
แม่ได้มาแล้ว21
อันนี้เป็นเลขหยังคะ
ครับ ฮะ
เป็นเลขอะไร
เป็น
เลขฝัน
เลขไทย
ฮะ
เลขไทยเลขอันนี้เฮานี่แหละ
อ๋อรัฐบาลไทยเป็น
รัฐบาลไทยแหละเว้าบ่เป็น
เลขฝันบ่คือเลขหยัง
โอ้เออก็ฝันเอาเลยล่ะหลังจากที่ถือบ่ถือยันบ่แม่นก็ว่าให้ฟังอันนี้
ค่ะ 21 นี่
แต่หากได้แล้ว21
ได้มาแล้ว
เออ21กับอัน อีหยังวะ
ตัวใดแม่21ได้มาแล้ว
6 650 05นี่ล่ะ50 05นี่ล่ะ
650
เออ650นี่ล่ะ
650กับ05บ่
05นี่ล่ะ
โอ้
กลับเอาเฮ้ยบ่ซื้อบ่เลขสองตัวก็ต้องซื้อสองตัวพร้อมแหละเนาะ ก็เท่านี้แหละได้ก็ได้
งวดนี้
ของตัวเองน่ะเออมีแต่12นั่นแหละ
ของตัวเอง
โอ้ 21 21ลืม
ของตัวเองนี่งวดที่แล้วนี่กับเขา
เขา
ก็คือฝันบ่แม่
เออ
งวดที่แล้วฝันว่าจะได้คือได้เขาบนเขาล่าง
แหน่เพิ่นก็มาบอกเขาก็อันนี้แหละ เพิ่นก็มาบอกนี่แหละ
เพิ่นว่าจะได้งวดที่แล้ว
เพิ่นก็ว่า เลขนั้น อัน36เด้อเพิ่นว่า บอกแต่ตัวเดียวนี่แหละ ก็หาชื่อเพิ่นมันมีแต่อัน ถือเลขดังหั่นเด้ก็เลยโอ้ยเศร้าดอกค่ะดอกมีแต่อันดังๆค่ะดอก
จ้า
ไปหาชื่อไสก็บ่ได้จักสิไปชื่อไสอยู่หั่นแหละก็จมผู้เดียวอุ้ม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 ก็เลยไปได้
ค่ะแม่ อืม
อยู่ได้นำหหันแหละ
ค่ะ
เออ ก็เลยถือ
ก็เลยถือก
ก็เลยถือ
หลายบ่แม่
ไม่ ก็ บ่หลายละ20คูณ20 นำหหันก็เออนำหหันน่ะ50คูณ50
บ่ได้ซื้อ จ้า
แต่เธอนี่มันชื่อหน่อยนะ
ค่ะ
20คูณ 20เลยบ่ได้หลาย
เลยบ่ได้หลาย ความฝันบานนี้พี่น้องเดี๋ยวความฝันเนาะ ฝันว่าปิงจับปาก แล้วก็มาจับมือนิ้วซี่ตีเป็นตัวเลข
อ่า
5
ห้าจังได
758บ่จะว่าว่าหัน
758
758
เอาสิซะเอาอันเจ็ด
เอาตัวใด
เอาอัน785ซะ
เอาเปลี่ยนเอาเป็น 785เนาะ
ป้าโอน แม่น่ะมักแบบนี้นะ
โอ้
มักแบบนี้เลขนะ
แม่มักแบบนี้
เออบ่มักเอาแบบว่าอันหาเอาก่อนนะแม่
โอ้ตี
เออนั่นล่ะ
บ่ได้เอาลักลอยได้เนาะเอาลักนี่ละเนาะ
เออ รักนี่ล่ะ
อ่ะ
เท่านี้ล่ะ
ถือว่านี่
ถึก
อ่ะ
เออแล้วก็
แบบนี้บ่แม่ โอเคเนาะ
21บัดนี้หนึ่ง21
21กับอย่างอีก
ก็85นี่ก็พอ
เด้85
เอออันเลขสองตัวดิ85นะ
โอ้เอาอัน 85
เออเอาสองตัวพร้อม
เอาสองตัวพร้อม
เออ
ก็ให้เขาตัดเลนรถเป็นหยัง
เอาชนะเอาให้เขาตัดเลนไม่ต้องเอาเขียนดอก
ไอ้ 85ก็ให้785ให้ FC ตัดเล่นด้วย
เออแบบนั้นแหละ
พี่น้องฟังเอาเด้อ785ตัดเล่นก็คือ8558 7557 7887เนาะแม่เนาะ แล้วก็21ไอ้ยังอีกตัวหนึ่งบางหันคือเห็นได้ยินว่าแวว
หยังตัว
ไอ้อีหยัง05บ่คือ50เจ้าว่า
เอ้ยว่าหาชูนดี
เอาอีกตัวหนึ่งว่า50บ่ค่ะ ตอนนี้มีเท่านี้
เออเอาอีกอันหาศูนย์ที่เอาหาศูนย์ในศูนย์หาในหาศูนย์
ตัวใดอีกนี่ เอา 05หรือ50
หาศูนย์
50ให้พี่น้องกลับเอาเด้อพี่น้อง
เออกลับเอาเท่านี้แหละ
แม่จิกคือขาดแค้นแต่ว่า
มักเลขอันมีศูนย์อยู่มันสิมีศูนย์มี
ฮะ ว่าจะได้บ่แม่
หนึ่งอยู่เดียวนี่
ว่าจะได้เกาะ
พวกลูกแรก
งวดนี้มันสิมีหยัง
มีศูนย์มีหนึ่ง
งวดนี้นะแสดงว่ามั่นใจได้นี่
มันใจอีหลี สิ บ่ต้องเอานำดอกว่าสิซื้ออันนั่นพ่ออันหาหนึ่งอะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวนี่ต้องมี0กับ1
อืม
คิดว่าจั่งซั่นบ่
น้อยขึ้นวางสิแหละแต่เบิ่งเด้อมันออก
ถ้าเบิ่งเด้อบัดติ
เออเธอเบิ่งเด้อ
แสดงว่า1กับ0นี่ต้องมาติ
ต้องมา
อ่ะพี่น้องเป็นแนวทางของคุณยายตั้นนะคะ ที่แม่ฝันว่าจังไดงวดในของแม่
ฝันเนี่ยฝันมันบ่หลายดอกฝันน่ะก็มีแต่เพิ่นมาบอกแล้วก็อันเพิ่นก็แล้วไปเลยบ่ได้มาอันนั่นอีกดิบ่ได้มานอกจากมือ มันออกพุ่น มันก็
คล้ายๆก็ว่าคือไอ้นี่ก็เป็นฝันคือกันตัวเลขอันนี้
เออ
51กับไอ้8521แล้วก็50นี่มันเป็นเลขฝันคือกันบ่แม่
เออ เดี๋ยวเสียนั่นดอกอัน
บ่เล่าให้ FC ฟังบ่
ถ้ามันมั่นใจนะมั่นใจตัวนั้นเลยนี่ สิโทรไปหาเลย
โทรมา
มือนั่นเด้อมือมันออกนะแม่
มือมันออกตอนเช้าๆบ่แม่
บ่เช้าแล้ว ยังบ่เช้าแหละมันตื่นสวยเนาะ
ตอนใดก็
อีก
พยายามให้เช้าคันสายแน่ FC เขาซื้อบ่ทันเด้
บ่
แม่นเขาเจ้าก็เฮาลงคลิปบ่ทันแต่ว่าเฮาหันสิลงในคลิปเดียวคลิปหยังไปจังซี่แหม
โอ้
แต่ว่าคนสิเบิ่งน้อยคันมือเลขออกน่ะ
โอ้แบบนั้นต้องบอกเช้าจังซี่บอก
เช้าๆเลยเฮาได้ลงคลิปอยู่
เออ
แต่ว่าคันสายหลังเที่ยงไปละโอ้ย FC ก็ว่าไม่เห็นมาช้าไปว่าซั่น
นั่นแหละ FC เขาก็โทรมาอยู่ดอกมันหักกันโทรศัพท์มันจึงเป็นตายอย่างไรมันบ่ดังไหม
บ่เขาบ่ได้ยินบ่
บ่ได้ยิน
อืม
บัดนี้ให้นางแสงผลิตให้แหละ
ค่ะ
เออ
เอาเสียงขึ้นแล้วบ่
เอาขึ้นแล้วเฮ็ดเฮ็ดให้ใหม่แน่ว่ะ
ค่ะ
เฮ็ดบ่เป็นแล้วเอาขึ้นนี่ก็ได้ว่ะ
รับอย่างเดียวติแม่
รับอย่างเดียวเลยว่ะ <gasps> นี่น่ะเฮ็ดจังซั่นจังซี่โอ้ยมันสอนมาซั่น
อืม
โอ้ยซั่นดอกบ่เป็นแหละ
เอาเอาเบอร์ให้ FC ไว้พร้อมนี่ เวลาเขาเจ้าโทรถามเลขคือเจ๊ตังบ่ได้มาเอามันจังทันเหตุการณ์
เออเออ
เอาเบอร์มา
เบอร์บ่
0 0หยัง
088
088
เออ 620
620
620แล้วก็30
30
60
60เออเอา
แล้ว
อ่ะพี่น้อง กะสรุปนะคะ ตัวเลขของแม่ตั้นจะมี785 21แล้วก็50ในงวดนี้ แม่นบ่แม่
จ้า
งวด ก็คือเขาจะงวดแล้วก็สองหรือสาม
โอ้สามงวดเลย
ตั้งแต่หนูหยุดไปนี่สามงวด
สามงวดเลยมันเข้าน่ะ
ปาด
เขาสามงวดก็ยังว่าให้เคนตะฟังอยู่อันเลขเขาอยู่เด้อโทรไปหาเพิ่น
โอ้
โอ้ดีใจเด้อแม่เอ้ยเพิ่นว่าอันเขาผมมันผมยากผมมัน
ก็ได้ไป
บ่ได้ไปมื้อนี้เออบ่ได้ไปดอกอันผมเฮ็ดอัน
อืม
กับต้นไม้เพิ่นนั่นไหม
เพิ่นเฮ็ดต้นไม้
ก็เลยว่าเออ
เพิ่นอยากน้ำต้นไม้เนาะ
โทรมาบอก
เพิ่นมักต้นเพิ่นแพงต้นไม้เด้อเคนตะ สิคิดฮอดคิดถึงอยู่เนาะแม่เนาะ
โทรมาบอกซื่อๆซั่นดอก เออ
เทื่อ
โทรมาบอกโทรมาลิ้น
อันมักนำ บ่ได้เอาเพิ่นบ่ได้ซื้อนำบ่
บ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อนำดิ
<laughs> บ่
หากเทื่ออันที่อันมันออกหาศูนย์นั่น คือว่า ชื่ออยู่หากชื่อบ่หลายเพิ่นว่า
โอ้อาแม่โซ่ให้ FC เบิ่งจักหน่อยเทื่อ FC เพิ่นมานำเฮาเนาะค่ะเนาะ อ่ะพี่น้องผู้ใดที่ติดตามตัวเลขแนวทางของคุณยายตั้นนะคะ ตัวเลขงวดนี้นะคะ คุณยายตั้นนะคะ มีแนวทางมาฝาก FC นะคะ ไม่ได้มา3งวดแม่บอกว่าเข้า3งวดติ แม่นอยู่บ่
แม่น
นี่บ่ได้มา3งวดเข้า3งวดว่าซั่น จักเป็นจังไดเนาะพี่น้อง <laughs> ดวงเจตังนี่ก็ได้
เนาะจักเป็นจังได๋
<laughs> เนาะ อันนี้ละหนูถึงว่า บ่หนูมาบ่เขาบ่เป็นหยังแต่ว่าเอาเบอร์ให้ FC ไว้
เออโทรมาเลย
ถ้า
โทรมาถามเลยมือเลขออกกันแหละ
FC เห็นเบอร์แล้ว 0886203060 ให้ FC โทรมาหาคุณแม่ก็ได้คุณแม่รับทุกสายเนาะ
รับทุกสาย
นะคะ
โทรศัพท์ก็แต่งใหม่แล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็สิคิดฮอด FC อยู่ FC ก็สิคิดฮอดแม่คือกัน
โอ้ยก็คือฮอดเลยเนาะ
ค่ะ
อยากให้มันเข้าอันเด้สามตัวอยากให้ FC ได้นำเด้
ค่ะ
เฮ็ดจังได๋จังอันนั่น
เอาแม่สรุปตัวเลขอันนี้คือตัวเลขจากไสแน่เอาเว้า
ฮะ
สรุปตัวเลขนี้มาจากไสแน่
มาจากไสมาจากอันฝันนี่เอานี่แหละ
ค่ะ
ฝันเอานี่แหละหักอันแม่นจักแม่นบ่แม่นเด้อแต่ซื้อมานำหันหักถืออยู่
จักงวดต้องหัน
เออสาม
เขามาแล้ว3งวดติด
สามงวดติด
ค่ะ แต่ว่างวดนี้จักสิเขาบ่เขา
เอองวดจักที่เขาบ่เข้าอันนี้บอกบ่ถูก
แต่เจ๊ตังมันตามมันรุดบ่
<laughs> จักมันเป็นจังไดยังว่า
พี่น้องเลย
อัน
แต่ก็อย่าว่ากันเนาะ
ยังว่าคิดในใจดอกเออก็บ่ให้ว่ากันแล
แม่มา
้วเนาะ
แม่ลงก่อน
ไผสิบ่อยากให้ถูกให้อยากให้ถูกก็ได้
แม่เอาลงก่อน ก็อยากให้ถือกอยู่ เนาะแม่
โอ้ยก็อยากให้ถูกนั่นแหละ
เจ๊ตังหายานแต่ FC ลืมแม่ตันเนาะ
อืม
เจ๊ตังก็มาทายให้เบิ่งก่อน ให้พี่น้องจดเบอร์โทรเอาถ้าบ่ได้มาให้พี่น้องโทรหาคุณแม่เลยเธอโศกเธอหมานก็เฮ็ดบุญนะแม่ไปเลยนะคะท่านผู้ชม
อืม
ก็บ่มีไผฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
เยอะ
นะคะ
บ่มีฮู้แหละ
ค่ะ
ฉันฮู้หรือห้อย บอกไปโลดงวดใดก็ได้
ค่ะ
เออบอกให้ถูกไปเลย
คลิปนี้ขอบคุณ FC กับแม่ตันหลายๆนะคะก็เป็นแนวทางของแม่ตันนะคะถูกผิดยังไงอย่าว่ากัน
อืม
ก็ย้ำให้เป็นแนวทางนะคะงวดไหนที่เราไม่ได้มาตาม
อืม
FC มีเบอร์ FC ก็ให้โทรหาคุณแม่ตั้นเลยถ้าคุณแม่ตั้นถูก FC ก็ถูกเหมือนกันเนาะแม่
อืม <laughs>
แม่ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
แม่นี่แหละจ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ